เป็นหยังยาย ฮะ
ทำสะอาดชัว
ฮะตำสัตว์ <laughs> โอ้ย เขาบอกให้หน่อย
ทำสะอาดถูกว่าท่านได้ปวดแล้วอยู่
<laughs>
หอบมามันเหลือแต่
วันนี้เรามาตามติดชีวิตยายสวยหนึ่งวันนะครับ ผ้าเหลือมทำความสะอาดพี่น้องเฮีย
นี่แนวเนี้ยมันเบาเนาะ
โอ้เอาไว้นี่ละยายเดี๋ยวผมเอามาเก็บ เอาไว้นี่ละเอาไว้นี่ละ
ไว้อยู่ยังไง
เอาเดี๋ยว
มันแล้วเนาะ
เสียวมาเก็บ
ได้กวดไปจะหลายมือแล้ว อันบ่มีผู้มากวด
บ่แล้วใจเพิ่นให้เขาเล่น
ออก
บ่แล้วติคันบ่เฮ็ด คันบ่เฮ็ดก็บ่แล้วใจเจ้าของโอ้แต่นายเนาะ
ยายบ่มีเห็นอันนั้น
เดี๋ยว
เอานายออกไป
เอามามา เอามา เอามาเดี๋ยวผมถือไป
ซอยเนาะ มันสิตกลงสิ
ไปเลย บ่ตกนี่เห็นบ่นี่
ยาก
<laughs> โอ้ยกินข้าวไป ฮะ กินข้าวไป ยาย
มีแต่ขน
เจ้าขน ขนหลายคักคือ พี่น้อง กินข้าวแล้วบ่
ไปทางห้องนี้ง่ายปัดหอบไปจังบ่ฮ้อน เขาห่มสักกัน
ฮะ เข้าห้องก่อน <laughs> โหดแล้ว
ถึงยายเฮ็ดไปที่ทางใจ
ขยันครับพี่น้องเอ้ย พาลูกพาหลาน เงียนเฮียนเงียนซ่าน ควรนี่ออกครับ ข้างนี้เก็บเต็น เปลี่ยนเติร์ด ควร ขยันบ่พี่น้องว่า อยู่ซื่อบ่เป็นเด้อ ไม่กลัวมานอกหลายมันแดด เอ้า